สวัสดีค่ะ เชฟโรเลตออฟต้านะคะ เป็นรถบ้านแท้เครื่องยนต์หัวฉีดนะคะ คันนี้ค่ะราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาท เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้ตัวท็อปนะคะ แอร์ดิจิตอลค่ะ ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ รถยนต์ปี สี่หก ช่วงล่างดี กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ มองข้างสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ สภาพตามรูปเลยนะคะ ยังสวยงามค่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะ สีสันรอบคันก็ต้องไปเก็บสีนิดหน่อยนะคะ หากไม่ซีเรียสไปใช้งานได้เลยค่ะ ภายในสวยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ มีตัดลายไม้ด้วยสวยงดงามนะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะ เป็นเบาะหนังออกโทนสีครีมค่ะ ล้อแม็กสวยๆ ดอกยางยังดีเล่มพร้อมโอนนะคะ ห้าหมื่นห้าพัน บาท สนใจติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดประกอบการตัดสินใจเพิ่มเติม หรือต้องการนัดดูรถขอพิกัดเพิ่มเติมนะคะ สายตรงหาผู้ขายได้เลยนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่เจ้าของรถและไม่ใช่นายหน้านะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าจะมาแนะนำรถสวยๆให้ชมกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ